สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อินทัชเมดิแคร์ จะพาคุณมาดูกันว่า ตอนไหนบ้างที่คุณควรไปฉีดวัคซีนบาดทะยักไปดูกันเลยค่ะ ในกรณีที่ในวัยเด็กได้รับวัคซีนครบแล้ว จะฉีดวัคซีนบาดทะยักตามบาดแผล หากแผลของคุณเป็นแผลสะอาดไม่ลึกมากจะต้องมีการฉีดกระตุ้นโดยแบ่งเป็น สาม กรณี คือ กรณีที่หนึ่ง หากคุณฉีดวัคซีนบาดทะยักเข็มสุดท้ายไม่เกิน สิบ ปี ก็ไม่จำเป็นต้องทำการฉีดกระตุ้น กรณีที่สอง หากคุณฉีดวัคซีนเกิน สิบ ปี หรือจำไม่ได้ว่าฉีดเมื่อไหร่ ต้องรับการฉีดกระตุ้น หนึ่ง เข็ม กรณีที่สาม หากเพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนกระตุ้นในช่วงนี้ ก็ยังไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนจนกว่าจะเกิน สิบ ปี ส่วนกรณีที่คุณได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วแต่มีแผลสกปรก จะต้องแยกเป็น สอง กรณีด้วยกัน คือ หนึ่ง มีบาดแผลใหญ่และสกปรกมาก อาจจำเป็นที่จะต้องได้รับการฉีดอิมมูโนโกลบูลินต้านบาดทะยักด้วย ส่วนกรณีที่สองนะคะ หากคุณได้รับบาดแผลลึกหรือขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก และเป็นผู้ได้รับวัคซีนเกิน ห้า ปีมาแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องรับการฉีดวัคซีนกระตุ้น หนึ่ง เข็มค่ะ ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยให้นะคะ ส่วนถ้าหากใครที่ได้รับวัคซีนบาดทะยักในวัยเด็กไม่ครบ และได้รับบาดแผล ควรปฏิบัติตาม สอง ขั้นตอนนี้คือ หนึ่ง เข้ารับการฉีดวัคซีนบาดทะยักให้ครบ สาม เข็ม และ สอง รับการฉีดวัคซีนกระตุ้นตามลักษณะอาการของบาดแผล และสุดท้ายการฉีดป้องกันในกรณีที่ตั้งครรภ์นะคะ หากคุณแม่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยักเลย ควรรับการฉีดวัคซีนบาดทะยักแบบฉีดเข้ากล้ามจำนวน สาม ครั้ง ครั้งละ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร โดยเข็มแรกจะฉีดเดือนที่หนึ่ง และฉีดเข็มที่สองในเดือนที่สอง และเข็มที่สามจะฉีดในเดือนที่หกค่ะ และต้องทำการฉีดกระตุ้นในทุกๆ สิบ ปีค่ะ ส่วนคุณแม่คนไหนที่เคยฉีดวัคซีนมาแล้ว หนึ่ง เข็ม คุณแม่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยักอีกจำนวน สอง เข็มนะคะ โดยจะฉีดในเดือนแรกจำนวน หนึ่ง เข็ม และฉีดเข็มที่สองในอีก หก เดือนค่ะ กรณีที่คุณแม่ที่ได้รับวัคซีนบาดทะยักมาแล้ว สอง เข็ม จะต้องทำการฉีดวัคซีนอีก หนึ่ง เข็ม เพื่อให้ครบตามจำนวน โดยการฉีดวัคซีนเข็มนี้ควรฉีดห่างจากการฉีดวัคซีนเข็มที่สองอย่างน้อย หก เดือนค่ะ และควรรับการฉีดวัคซีนกระตุ้นในทุกๆ สิบ ปี ส่วนคุณแม่คนไหนที่ได้รับวัคซีนครบทั้ง สาม เข็มแล้ว แต่เข็มที่ฉีดล่าสุดเกิน ห้า ปี จะต้องทำการฉีดกระตุ้นอีก หนึ่ง เข็ม แต่หากคุณแม่ฉีดวัคซีนเข็มล่าสุดยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ยังไม่จำเป็นต้องฉีดกระตุ้นค่ะ หากสนใจฉีดวัคซีนบาดทะยัก สามารถเข้ามารับบริการได้ที่ อินทัชเมดิแคร์ ทุกสาขาเลยนะคะ บริการด้วยน้ำใจห่วงใยดุจญาติมิตร สนใจสอบถามทักแชทหรือติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง